สวัสดีปีใหม่ปี 2566 ค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh ค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีกระต่ายนะคะ พวกเรานะคะจะได้มาพบกับบาร์บี้เมืองไทยนะคะ หรือว่าคุณสุมาณีคุณเกษมนั่นเอง และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณสุมาณีคุณะเกษมค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้น่ารักมากๆ ปกติ คือจริงๆอะคิดว่าจะแต่งมาเป็นแบบเครื่องเพชรแบบโอ้ยชุดอลังการแต่วันนี้เอาใจเพื่อนๆ
ค่ะ
Pet Lover by Jerhigh สุดๆ
ค่ะค่ะค่ะก็เลย
แต่งเป็นชุดกาฟิลน่ารักมากๆเลย
<laughs>
เห็นเพราะว่าดูสาวสดใสขนาดนี้มีวิธีดูแลตัวเองไหมคะ ที่ทำให้บอกว่าเราสดใสตลอดเวลา
ก็ทานวีแกนค่ะเดี๋ยวไม่
โอ้ทานวีแกน
ฮ่าฮ่าไม่ทานเนื้อสัตว์ มา8 ปีแล้วค่ะค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องความเป็น
ค่ะ ค่ะ
pet lover ที่แบบมีตั้งแต่เด็กเลยป่ะคะคุณสุมาณี
ค่ะ ค่ะก็คุณพ่อน่ะเป็นคนรักสุนัขมาก
อื
ค่ะ
ม
ก็เลี้ยงโตมาด้วยกันกับสุนัขเนี่ยนะคะตั้งแต่เกรทเดนมาแล้วเราตัวเล็กๆเขาก็เข้ามาปกป้องเวลาใครจะมาอะไรเงี้ยนะคะเราก็ยังตัวเล็กๆ2
ค่ะ อ๋อ
ขวบอะไรเงี้ย เขาก็มายืนคล่อมหัว
อืมอ๋อเหรอคะ
อะไรเขาก็ใช่
โอ้คือเป็นสุนัขที่ไว้สำหรับดูแลเราโดยเฉพาะเลยตอนนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่อะค่ะเขาสัญชาตญาณเองค่ะสัญชาตญาณของเขาเองค่ะ
ธรรมชาติของเรา โอ้ ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็ที่จริงตอนสมัยสงครามดิฉันไปติดสงครามโลก
อ่า
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนะคะ
กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อตอนนั้นเป็นกงสุลใหญ่อยู่ที่ปีนังแล้วตอนนั้นปีนังก็เป็นของอังกฤษ เพราะฉะนั้นอังกฤษกับญี่ปุ่นก็นะคะมีสงครามกัน
ค่ะ
ก่อนจะกลับมาก็มีข้างบ้านเรามีเป็นนายศูนย์ใหญ่ด้านทหารเนี่ยเขา อยู่บ้านติดกันแล้วก็มีสุนัขเนี่ยค่ะไอื
อ ม้
พันธุ์
เกรดเดนนะคะเกรดเดน
เกรดเดนเนี่ยนะคะก็เป็นลายเสือด้วย
อ๋อ
เขาก็ลงเรือดำน้ำ หนีกลับอังกฤษ
อ่า
เพราะว่านะคะเพราะว่าปีนังเนี่ยถูกบอมหมดเลย
อืม
ดิฉันเองก็อยู่ในหลุม9 วัน 9 คืนไม่มีอะไรทานเลยเหมือนกัน้
โอ
ก็พอดีมีคำสั่งให้ย้ายกลับก็นั่งรถไฟกันมาจากปีนังสุนัขตัวนั้นชื่อบีดง
สุนัขชื่อ บีดง
ห้าชื่อบีดง
ค่ะ
ก็นะก็มาข้างๆกันก็รอดกันมาได้แล้วก็มาถึงกรุงเทพก็พอดีญี่ปุ่นก็ขึ้นก็เลยต้องอพยพกันไปอยู่แถวอยุธยานั้นก็เลยต้องไปอยู่ในที่สวนบ้านสวนคุณตาคุณยายที่อยุธยา
ค่ะ
แล้วเอาเจ้าเบดงไปด้วยแล้วก็
ไม่โดง
เช้าวันนั้นก็ไอ้เบดง <laughs> พอพระมามันก็วิ่งกระโดงกระโดงกระโดงมาพระทิ้งบาตรหมดเลย
หนี
ตัวก็เบลอสูงย่องย่องแล้วก็ลายเสือด้วยพระ
เออ ตกใจ
ตกใจ
ทิ้งบาทวิ่งหนีเลย
ทิ้งบาตรวิ่งกระเจิงกันไปหมดเลย
โอ้
เลยเป็นเรื่อง
จะยังจำได้ไหมคะว่าเจ้าบีดงเนี่ยเป็นสุนัขนิสัยยังไงบ้าง
ค่ะ โหน่ารักมากค่ะน่ารักมากเขาพวกเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เลี้ยงสุนัขมาตั้งแต่เด็กจนโตนี่ ยังไม่เคยเจอสุนัขอะไรที่ไม่ดีเลยนะ
ดุใช่ไหมคะ
แล้วหลังๆนี่ก็เก็บเอาเฉพาะพวกเนี่ยอย่างสองตัวนี้ก็ไม่ได้ว่าที่ยังเหลืออยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆเขาก็ทิ้งๆเขาทิ้งแล้ว
อ๋อเป็นสุนัขแบบว่าสุนัขที่ adopt มาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
คือเขา ทำท่าจะซื้อมาเลี้ยงแล้วก็ไม่เลี้ยงเอามาฝากไว้ก็ทำลืม
อ่าฝากเรา
อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยต้อง adopt โดยปริยาย
แล้วยิ่งไอ้ตัวขาวนะคะไอ้ตัวขาว
ปาปิยอง
ขาวดำปาปิยองค่ะ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็ไปเต้นรำอยู่ที่เพลินร้านเพลิน ที่แถววิภาวดีอะค่ะ แล้วนั่งคือวันดีคืนดี แม่ครัว เขาก็เอาเขาเนี่ยตอนนั้นยังเพิ่ง 3-4 เดือนมั้งคะ
อืม
เอาใส่ตะกร้าผ้ามาก็เอามาวางให้คุณจะเอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวฉันจะเอาไปปล่อยกลางถนนแล้วนะ
อุ้ย
พูดอย่างนี้แล้วทำไงใช่
บังคับเลยอ่ะ นี่มาพูดถึงลูกๆของคุณสุมาณีดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นชิวาว่าชื่อโอบามาเป็นตัวผู้นั่นเองจริงๆแอบสอบถามแม่บ้านแล้วตอนเขาอายุประมาณ20หรอ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ และใช่ใช่ค่ะแต่
สุด
ที่เสียกันไปนะอายุ29ก็มีอะไรก็มีเพิ่งเสียไปไม่เท่าไหร่เนี่ย
ๆพาไปหาหมอทุกเดือน
ค่ะ ใช่ใช่
จัดเต็มทุกเดือน
หมดสตางค์
คือค่ารักษาคืออยู่ประมาณที่30,000
หมอก็แพงแพง
บาท
ค่ะ
สาวมาแล้ว
ต่อครั้งค่ะใช่ค่ะ
ต่อครั้งแต่ว่าแลกกับสุขภาพ
แต่ถ้าไม่มีอะไรนะคะถ้าไม่มีอะไรหมายถึงไปเช็คเฉยๆเนี่ยนะคะ
อืม 30,000
อะไร
แต่ว่าถ้ามีอะไรก็คือ
ถ้ามีอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ตัวแรกชื่ออะไรนะคะพันธุ์ที่อยู่สงครามโลก
อ๋อสงครามโลกชื่อเบดงชื่อเบดง
เบด
เบดงเป็นพัน
ง ค่ะแล้วก็ตลอดมาเราก็จะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาเลย
ห้าก็พอดีดิฉันก็พอดีก็สามีเนี่ยอยู่กระทรวงต่างประเทศมันก็ต้องออกไปอยู่ไปเป็นทูตเป็นขอนอยู่ต่างประเทศแล้ววันหนึ่งก็ เดินไป เนี่ยแถวแม่น้ำเซนมันอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็มีร้านเป็น pet shop ตลอด
ดู
นะคะอ้าวเดินไปก็อดไม่ได้อ้าวไปดูดู
ยังไงล่ะ
ดูแล้วอ้าวไปเจอพ่อวินสตันเนี่ย
วินสตัน
ฮ่า
หัวใจเราบางเลย
เห็นแล้วเขาก็ ฮ่าเขามาถึงอ้าวมาถึงก็เอาหัวมาซบ
โอ้โถ
อยู่ตรง
ตอนนั้นความรู้สึกคือ
ก็เนี่ยไม่ได้คิดที่จะห้ามไม่ไหวค่ะก็เลย
ไม่ไหว
ต้องอุ้มกลับบ้าน
กันเลย ต้องอุ้มเอากลับไทยเลย
ใช่ใช่ค่ะ
วินสตันนี่เป็นสุนัขสายพันธุ์อะไรคะรู้ว่าบูลด็อกไหม
บูลด็อกค่ะบูลด็อกแท้เลยค่ะ
บูลด็อกแล้วตอนนั้นมันย่นย่น
ค่ะ ลูก โอ้ยย่นสวยมากค่ะเขาสวยมากยิ่งโตยิ่งหล่อค่ะตัวก่อนหน้านั้นก็ชิวาว่าวันเกิดดิฉันหรืออะไรเนี่ยก็เลยบอกจะเอาไหม
สวยมากเลยใช่ไหมคะ โอ้นั่นน่ะ ค่ะ
นะคะตัวนิดเดียวนะคะตัวเล็กบอกเอาก็ได้ก็นี่ก็เหมือนกันนะ
เอาก็ได้
ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยให้ชื่อเขาว่านโปเลียนเพราะเขาคล้ายๆตัวเล็กแต่เขายิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ย
นโปเลียน <laughs> นิสัยเขาแบบว่า
เวลานั่งประชุมประเชิมนี่นั่งอยู่บนโต๊ะด้วยกันนะอะไร
โอ้คือจริงๆเจนจีแอบทราบมาว่ามีเสียไปแล้ว5ตัวแล้วตอนนี้เหลืออยู่2ตัว
ตัว ค่ะ ค่ะ
ตัวที่เสียไปแล้วก็คือมีนโปเลียนมีวินสตัน
อ่า
ใช่ไหมคะและอีก3ตัว
ฮะ โมเน่ เป็นชิวาว่าเหมือนกันเล็กเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีพวกกันเนี่ยไปซื้อกันมาอะไรกันมาพนักงานก็เหมือนกันไปซื้อมาแล้วแต่ละไปมาเอามาฝากเวลาทำงานแล้วไม่เอากลับบ้านแล้ว
ทิ้งเลย รู้ว่าคุณสุมาณีรักสัตว์ด้วย
ก็หาก็ทิ้งไม่รู้นั่นอะไรเราก็เลยต้องเลี้ยงกันมาตลอดนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็
เอาเลี้ยง ถึงจะเป็นสุนัขของคนอื่นแต่ตัวเราคือเราโอเคมาก
ข้ารักอยู่แล้วนะคะก็รักอยู่แล้วใช่เอาอะไรมาให้เลี้ยงก็เลี้ยงไปอะไรเงี้ยนะคะ
ๆค่ะ
จน
พูดถึงทั้งสองตัวนี้หน่อยตัวที่ยังอยู่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ เนี่ย
ปาปิยองปาปิยองเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ปาปิยองนี่ฉลาดมากนะคะจริงๆแล้วเขาเป็นหมาที่
ใช่
active มากโอ้วิ่งแข่งมาก่อนนี่มีผู้เช่าอยู่ห้องหนึ่ง เหมือนงั้นก็ไล่กวดกันทุกห้า
เขาวิ่งเล่นกันใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ยทุกเช้าเลยอะไรนี่เขาก็
อืม อืม
บ้าสมบัติที่สุด
บ้าสมบัติทำไมล่ะคะ
เพราะว่ามีตุ๊กตากี่ตัวนะเข้ามาหาทีก็ได้ตุ๊กตาตัวหนึ่งเลยเอาไปเก็บเอาไว้ตอนนอนนี่นะคะ เขาจะคาบตุ๊กตาเรียงล้อมที่นอนเขาหมดเลยรอบ
เขาทำของเขาเอง
ทำเขาเองเลยค่ะคือเป็นคนบ้าสมบัติ
น่ารักว่า บ้าสมบัติเขาก็จะจับเรียงของเขา
แล้วเขาก็บอกเอ๊ะไปมานี่เหมือนย่าเหมือนจริง
เห็นสุนัขใส่จิวเวลรี่สุดๆขนาดนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยถึงจิวเวลรี่ของสุนัขรวมถึงจิวเวลรี่ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงต่างๆของคุณสุมาณีดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คุณสุมาณีก็งานไม่ใหญ่แน่นะวิจะพูดตามเสียงนี้นะคะมองมาทางหนูฟังทางหนู
ค่ะ ฮ่าฮ่า ค่ะค่ะ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ จ้า
โหไม่ไหวไม่ไหวจริงๆขออนุญาตนะคะ
ต้องใส่แว่น
โอ้โห ตายละ ดูของหนูค่ะ สำเพ็งค่ะ
ก็สวย นี่ก็สวย
สำเพ็งนี่คือจิวเวลรี่ของสุนัขเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
คือตะกี้แอบถามว่าโอ้ตั้งใจซื้อให้เขาเลยไม่คือเป็นของเราแล้วเขาก็ดูน่าจะเข้าท่ากับเขาดี
ค่ะ ค่ะ เข้ากับตัวไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เลยยกให้เขาเรียกว่ายกให้เขา
ยกค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ของคาเทีย
อันนี้คาเทียนะคะ
ตะกี้พี่เขาบอกว่าซื้อมาประมาณ10ตอนนั้น
เป็น ค่ะค่ะ
เฮ้ย มันเข้าที่อ่ะพอดีเลย
โอ้สวย
ชีวิตนี้หนูยังไม่เคยใส่คาเทียอย่างนี้เลยค่ะขอใส่สักแป๊บ
อันนี้มันรุ่นเก่าค่ะคาเทียรุ่นเก่ามาก
หนูโอเคมากค่ะ อันนี้ก็คือตะกี้เห็นโอบามาใส่ที่คอนี่แหละ
ค่ะค่ะ
แล้วเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
ค่ะค่ะ
ชิ้นนี้เป็นของคาเทีย
ดีไม่ไปโดนอะไรเข้านะ
ใช่ เราไม่กังวลเหรอคะเวลาเอาจิวเวลรี่ให้สุนัขใส่
ก็ที่จริงจริงๆเดี๋ยวนี้เขาสนขึ้นนะคะไม่ค่อยได้นั่นอะไรแล้วเขาอ้วนเพราะว่าไปทำหมันมาก็เลยอ้วนอะไรธรรมดาเขาไม่
นานๆทีจะให้เขาใส่
ค่ะธรรมดาเขาไม่ค่อยสนอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แล้วแต่ละชิ้นที่มาที่ไปเป็นไงบ้างคะแล้วของตัวไหนบ้างอ่ะตัวนี้ของโอบามานะคะตัวนี้ของ
ค่ะ
อันนี้ของปาปิยองตะกี้เห็นใส่อยู่ปาปิยองเก๋มากเป็นสร้อยที่เก๋ที่สุด
ปาปียอง ค่ะ เพราะขนเขายาวใส่อะไรเล็กๆมันก็หายไปหมด่นะคะอะไรทำนองนี้
ใช จริงๆก็คืออ่ะของหนูขอเอามาทาบที่คอหนูได้ไหม
ค่ะ
คือมันแบบมันเป็นจิวเวลรี่ที่แบบ ว้าวโหคน
อันนี้ใช้ได้ทั้งบ้านพูดไปจริงๆ
ใช่ อะ สวยมากจริงๆก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ปาปิยองขอยืมหน่อยนะพี่เจ
คุณใส่ไว้เลยไหม
เฮ้ยนี่เป็นของเมื่อกี้เห็นปาปิยองใส่ก็คือยังไม่ได้คิดอะไรก็น่ารักดีแต่พอคนใส่แล้ว โอ้ยเป็นบุญคอมากเลยค่ะได้ใส่
รับสิรับสิ
อันนี้ของปาปิยองอ่ะแล้ว
ค่ะ
อีก3ชิ้นละคะของใครบ้าง
ก็อันนี้ของเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะบลูอายตัวใหญ่
ค่ะ อันนี้เป็นทองเหรอคะ
ทองแท้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
หลายสิบบาทอยู่ค่ะค่ะ
ทองแท้หนัก มากเพราะว่าเราอะเวลาจะซื้อแบบนี้มาใส่เราจะซื้อแบบไม่ใช่ทองแท้มันจะเบาๆหน่อยแต่
นั่น ค่ะค่ะค่ะ
ทองแท้ให้
อันนี้ทองแท้เลยมัน ไปเจอยังไงก็ไม่ทราบค่ะมันเส้นใหญ่ดิ
ในร้านทองใช่ไหมคะ
ร้านคล้ายๆทองที่เขารับมาจากโรงจำนำหรืออะไรทำนองนี้ค่ะ
อ่า ก็คือแบบว่าเรียบร้อยโอ้โห
แถว
ฮิปฮอปสุดๆอันเนี้ย หนักเท่าไหร่ กี่บาทนะ
40 บาทได้ไหมหรือยังไง
เอ้ ยโอ้โห ให้ทายคนที่ไม่เคยซื้อทองเนี่ยจะทายอะไรได้เนี่ย
ลืมต้องเอา
40 บาท เดี๋ยวรอเฉลยแล้วกันนะคะ คุณบาเลอร์บาล่าขนาดนี้ ฮิปฮอปเห็นแล้วแบบ กรี๊ดร้องกรี๊ดเลยนะคะ
ไอ้นี่หนักเท่าไหร่นะ
33 บาทค่ะ
ฮะ
33 บาท
อ๋อ 33เหรอไม่ถึง40
กิโลค่ะ
อ๋ออ๋อ
33 บาทค่ะคุณ เตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวมันติดคอ
นี่สวยสวยใส่
มันเอาไม่ออกติดคอแล้วมันเอาออก
อยู่ที่นี่แล้วเรียกมาริโอมาถอด
เฮ้ย
เออ
จะไม่ใช่แค่เพชรหรือเปล่า ถอด
ใช่ถอนหมด
โผ ล่ แล้วชิ้นนี้ล่ะคะ
อันนี้รู้สึกของโมเน่ฮะตัวเล็กค่ะ
โมเน่โมเน่อุ้ย
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยเป็นหัวกะโหลกเป็น
เขาขนสั้นเขาขนสั้นด้วยแล้วก็นั่น
โถ โถโถโถมีชามต่างๆเป็นเพชรเป็นเพชรเพชรนะคะส่วนอันนี้ล่ะคะอันนี้ชิ้นนี้ล่ะคะ
ค่ะ
แบบร็อกสุดๆวินสตัน
อันนี้ก็ของเนี่ยมัน วินสตันค่ะ
วิ
เขามันถึงจะดุ
นสตันคอใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
เขาถึงเวลาใส่แล้วก็นั่นได้ค่ะเขา
อ๋อ
โอ้เขาตัวใหญ่ใหญ่มากนะคะคอเบ้อเร่อ
เขา carry เครื่องประดับชิ้นนี้ได
คือเขาคล้ายๆสุนัขที่หน้าตาดุๆอะไรเงี้ยมันก็
้ ใช่มันจะเห็นเหมือนว่าจะต้องเป็น
มันจะต้องเห็นเป็นเนื้อ
เป็น spike หน่อยอย่างงี้มันถึงจะเข้ากับเขาซึ่งนิสัยเขาจริงๆเป็นไงคะตะกี้
เห็นเป็น ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะอะไร โอ้น่ารักมากรักจริงๆค่ะ
นี่แบลแบล แบลกว่าหน้าตา
ค่ะ ค่ะค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีจิวเวลรี่ที่สอดคล้องกับความที่เราเป็น
ค่ะ ค่ะ
pet lover ด้วยจะมีจิวเวลรี่ที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆนี่อยู่ที่มือแล้วนะคะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เอ้ยสวยเก๋สุดๆ
ก็มี 12 ราศี12ราศีโอ้ยมีสารพัดสัตว์อะค่ะมีเสือมีอะไรค่ะ
อันนี้แค่ส่วนมีสึ อันนี้เป็นผีเสื้อ
อันนี้ เป็นผีเสื้อค่ะก็มีชุด
เก๋มากเป็นจิวเวลรี่สำหรับคนเก๋เท่านั้นนะคะที่จะได้ใส่แล้วจิวเวลรี่แต่ละชิ้นส่วนใหญ่เนี่ยเราไปหามาจากไหนบ้างเราตั้งใจเลยหรือเปล่าลูก
ค่ะ โอ้สารพัดอะค่ะก็เดี๋ยวฉันก็มันไปก็ตามสามีไปรับราชการนะคะ เมืองใหญ่ๆนั้นเลยมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ temptation เยอะก็นะคะยังอยู่นิวยอร์กเนี้ยนะคะ
ความต้องการสูง ค่ะ
มีสตังค์เท่าไหร่ก็หมด
หมดเกลี้ยงช็อปหมดเลย
อะไรเงี้ยนะคะ ทองหมด ค่ะ
นอกจากจะมี 12 ราศีแล้วมีผีเสื้อมีชิ้นอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ มีเสือมีอะไรมี
มีเยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
คืออันนี้
เสือ
ส่วนหนึ่งเท่านั้น
นี่เข็มขัดค่ะอันนี้เข็มขัด
ชีวาว่าเข็มขัดน่ารักมากๆน่ารักมากก็
ค่ะ เนี่ยเอาต่
นี
อนนั้นได้ไอ้เจ้านี่มาฮะนโปเลียนมาก็เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็คอ ก็เลยได้แบบชิ้นนี้มาด้วย
ไม่ก็สั่งทำมาค่ะ
สั่งอันนี้สั่งทำเลย
สั่งทำค่ะสั่งทำทั้งนั้นนะคะพวกนี้ร้านโลตัสมั่งอะไรบ้างค่ะค่ะ
เอาทุกชิ้น กบรู้ไหมตอนเด็กๆมีแต่คนบอกว่าหนูเหมือนเคโล
เกโล แล้วก็
แล้วตอนนี้หนูอยากเลี้ยงกบมาก
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ต้องเลี้ยงสักเส้นแล้วแหละ
เรียก
ไม่ใช่
ใส่เลย
ตัวเล็กเป็นตัว <laughs> เล็กเป็นตัว
ค่ะ
นี่ เป็นใยแมงมุมที่ดักจับผีเสื้อตัวน้อยเป็นเหยื่อ ชอบจากไหนคะ
มันออกจาก
ร้านเดิมหรือเปล่า
ทำสั่งทำค่ะ
สั่งค่ะ
แล้วก็คัดไอ้โทมาลีนอะไรต่ออะไรคัดทีละเม็ดละเม็ดก็จะได้เป็นปี้นะคะ
โอ โอ
เราเน้นไอ้คุณภาพด้วยนะคุณภาพของหิน
้ ในคุณภาพจะได้ใส่ซ้ำได
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็
้ นี่เลยนะคะ อุ้ยจับแล้วหนูก็กลัวกลัวกลัวมันจะหักคามือหนูโป๊ะขึ้นมาหนูก็แบบหนูวิ่งเลยนะคะถ้ามันหัก <laughs> เราไม่ใช่แค่มีจิวเวลรี่เราไม่ได้แค่เลี้ยงสัตว์แต่เรามีสัตว์ต่างๆที่มากกว่าทั้งสุนัขด้วยมีน้องแมวด้วย
ค่ะ ค่ะ น้องแมวนี่จริงๆดิฉันไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเลยในชีวิตนะเพราะอะไรก็ไม่ทราบแต่ตอนหลังเนี่ยมีภรรยาของหัวหน้าช่างเขาที่นี่เขาก็เอ็นดูมันมาเนี่ยแมวจรมากันเป็นแถวเลยนะคะแล้วบางทีมาถึงก็มาอาเจียนตายต่อหน้าชักดิ้นชักงอนะไปโดนยาเบื่อที่ไหนมาเขาก็สงสารเขาก็เลี้ยงทีนี้ภรรยาหัวหน้าช่างเขาก็ทำงานให้กับผู้เช่าบางห้องอะไรเงี้ยนะคะก็เลยก็สงสารเขาก็เงินเดือนนั่นท่านนี้ก็ช่วยเขา
อืม ที่ ค่ะ ช่วยเขา
เลี้ยงหนักๆเข้าโอ้ยมันเผลอแป๊บเดียวมันมาออกลูกไว้ทิ้ง อย่างน้อยๆอ่ะ 5-6 ตัว ห้าคลอกเนื้อนะคะอะไรเงี้ย
ขยาย
โอ้แล้วก็เร็วมากนะคะอะไรเผลอไม่ได้แล้วก็ต้องพยายามจับแล้วก็ได้เวลาก็เอาไปทำหมัน
เออ
เดี๋ยวนี้ชาร์จตัวขนาดถูกสุดแล้วเนี่ยตัวละ 3,000 กว่านะ <laughs> เดือนเดือนหมดหลายตังค์นะคะ
ได้ค่ะ
อันไหนจะทรายแมวอีกไหนจะอาหารไหนจะอะไรแล้วก็พาต้องไปฉีดยานะคะเห็นแล้วมันทนดูไม่ไหวอะไม่ใช่อะไรค่ะค่ะ
เออ นอกจากนี้ที่นี่ไม่ได้มีแค่สุนัขอย่างเดียวยังมีสัตว์ต่างๆบริเวณรอบบ้านด้วย
โอ้ จิ้งจกตุ๊กแกเลี้ยงหมด
<laughs>
<laughs> มันโผล่หน้าเอามาดูนะคะเอาอาหารนกก็วันละ8 ถาดนะคะรอบด้านไปหมดเลยนะแล้วก็บางทีด้านหลังนี่ก็ วันละ2 มื้อ
หมายถึงตุ๊กแกเหรอคะ
ถาดใหญ่ๆนะคะ
นกหรือตุ๊กแกคะ
นกเลี้ยงนกก่อนนกสารพัดนกเลยกระรอกเป็นร้อยๆตัวอยู่ข้างบนนะคะเนี่ยเรามากินเนี่ยเช้าขึ้นเนี่ยอย่างน้อยวันละ8
โอเค ค่ะ
ถาดใหญ่ๆนะก็ไม่ใช่ถาดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำอีก
คือเห็นว่าเอาแมวมาไม่เคยเลี้ยงแต่ว่ามีมูลนิธิของเขาด้วย
ค่ะ มณีมนชาค่ะ
มณีมนชานี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ย้ายมาที่ห้องจัดเลี้ยงนะคะ ห้องอาหารใหญ่
ค่ะ
ๆ ที่เราจะเห็นตามทีวีต่างๆ
ค่ะ
เราต้องได้เจอแน่นอนห้องใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ทุกๆ ครั้งที่มีงานนี่เราจะทำป้ายอย่างนี้ทุก
ค่ะ
ๆ ครั้งเลยปะคะ
ค่ะใช่ครับ ค่ะ
Pet Lover by Jerhigh นะคะ Welcome นะคะ ขอต้อนรับ
ค่ะ
วันพฤหัสที่ 10 พฤศจิกวันนี้เราถ่ายวันที่ 10 พฤศจิก
ค่ะ
แต่เทปนี้จะไปออนช่วงปีใหม่นะคะ
อ๋อเหรอคะอ๋อก็ดีมีใหม่จะได้มีอะไรดู
ใช่ ใช่ ไม่ความเฮงความปังอยู่ที่นี่แล้วเราก็เลยจะเปิดเทปปีใหม่ด้วยคุณสุมณีนั่นเอง
เออค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะเทปแรกเลยนะคะ
<laughs> จะได้มีอะไรดูคุณดูด้วยนะคะวันอาทิตย์บ่าย
ค่ะ ค่ะ
2 โมง
บ่ายวันอาทิตย์บ่ายสองนะคะโอเค
ใช่ เลยเราพูดถึงเจอรี่เรียบร้อยแล้วพูดถึงสัตว์ต่างๆ
ค่ะ
ที่ตะกี้
ค่ะ
พูดเล่นๆว่ามีอยู่รอบๆบ้านไม่ว่าจะตุ๊กแกจิ้งจกเอ่ยนกเอ่ยจริงๆกระรอก
โอ้ย ค่ะ จก ค่ะ กระรอกกระรอกค่ะเป็นร้อยเป็นโอ้หลายร้อยตัวค่ะค่ะ
จริงเหรอคะ ก็คือเราก็คืออยู่เขาอยู่ตามธรรมชาติ
หอยทาก โอ้ทุกอย่าง
มีหมดเลย
<laughs> คือมาทานอาหารที่เหลือจากนกให้นกค่ะให้นกให้กระรอก
คือเราก็โอเคไม่ได้แบบว่าแบบเห็นแล้วแบบ
ค่ะ
ไม่เรา
โอ้ไม่ได้สั่งห้ามเด็ดขาดเลยห้ามใครแตะต้องเลยค่ะ
ตุ๊กแกไม่ได้ ห้ามเด็ดขาดเลย ค่ะ
ค่ะต้องถือว่าเขาเป็นเพื่อนชีวิตของเรานะคะค่ะค่ะ
เพื่อชีวิต อย่างที่บอกตะกี้พูดถึงแมวพูดไปเยอะมากเขามาเอามาเลี้ยงแล้วเขาก็คลอดลูก
ค่ะ ค่ะ
จนในที่สุดเกิดเป็นมูลนิธิขึ้นมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
มณีมนชา
ค่ะ
ค่ะมันเกิดขึ้น
ที่จริงไอ้มูลนิธินะมันมีมาก่อนแล้วเฉพาะจะสำหรับสัตว์นะคะก็เผื่อวันหนึ่งมีใครมีไอเดียอะไรดีๆที่คิดจะมีประโยชน์แก่มนุษยโลกอะไรเงี้ยนะคะ
นี่มาต้อง อืม
ก็อาจจะเอาช่วยมีทุนบ้างอะไรบ้างนะคะตามแต่นะกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สัตว์ใช่ไหมคะอืม ค่ะแล้วเราจะทำอะไรในมูลนิธิบ้างคะนอกจากที่จะรับสัตว์
ก็เนี่ ยค่ะให้ไปช่วยสัตว์จรจัดบ้าง
ค่ะ
ช่วยคนให้ทุน การศึกษาเด็กบ้างอะไรบ้างนะคะให้อาหารนั่นอะไรต่ออะไรนะคะเน้นคนที่เขาหมดหนทางจริงๆนะคะอะไรเนี่ย
อืมอืมอืมค่ะ อืม นี่ค่ะต้องมาดูบิลค่าใช้จ่ายต่างๆนี่
อ๋อของดิฉันเหรอ
ครั้งทีหนึ่งใช่เป็นหลายหมื่นเลยนะคะต่อครั้ง
<laughs> ใช่ ใช่ใช่จริงจริง
ถ้าเราจะมีสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมีกำลังทรัพย์ที่จะทำให้ชีวิตเขาดีด้วยเพราะว่าเขาเกิดมาแค่ไม่กี่สิบปีเขาก็ตายแล้ว
ค่ะ ค่ะ พอโตไม่กี่เดือนเราก็ต้องไปฉีดยากันนู่นกันนี่นะคะอะไรไม่งั้นเขาพอไม่สบายก็ยิ่งต้องไปรักษาเสียสตังค์มากขึ้นอีกค่ะ
อืม ใช่ อยากให้ฝากหน่อยค่ะในฐานะที่เราตั้งใจเลี้ยงทุกชีวิต
ค่ะ และ ค่ะและจริงๆดิฉันต้องขอความกรุณาอะไรทุกท่านนะคะถ้าจะนั่นจริงๆไม่ต้องไป
อืม
ผสมเอาพันธุ์เพชรดีกรีอะไรนะคะอันนั้นปล่อยให้ท่านที่สามารถที่จะนั่นได้นะถ้าใครอยากจะเลี้ยงก็ขอให้เลี้ยงสัตว์อนาถานะคะที่วิ่งอยู่ข้างถนนอะไรเนี่ยนะคะเพราะว่าสงสารเหลือเกินบางทีวิ่งไปเอ้ารถชนเปรี้ยงหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะไปไม่มีน้ำจะกินนะคะอะไรเนี่ย
ที่เขาโดนปล่อย
บางทีก็
อืมค่ะ
เนี่ย ถูกข่มเหงถูกอะไรต่ออะไรสารพัดนะคะก็เห็นแล้วก็นึกถึงเอา
ใช่ ค่ะ
เป็นเรามั่งเป็นเรามั่งนะถูกน้ำร้อนสาดเปรี้ยงไปอย่างเงี้ย
ชีวิตเรา
แล้วเราโดนอย่างนั้นมั่งจะเป็นยังไงหรืออะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเผื่อแทนที่นะในเมื่อเรา อยากจะเลี้ยงอะไรสักอย่างก็ช่วยไอ้สัตว์ที่นะคะ
ที่เขาตกทุกข์ได้ยากดีกว่า
ถ้าทางลัดบางทีก็ช่วยไม่ไหวอะไรนะเราก็ไปช่วยแทนที่จะไปเอาที่เอาแพงๆ import เข้ามาเดี๋ยวก็มาแล้วเนื่องด้วยดินฟ้าอากาศฉันก็เลี้ยงมาแล้ว มันไม่สมกับเขา
มันไม่เหมาะกับประเทศเรา
ไม่เหมาะกับเขาไม่เหมาะกับตัวเขาค่ะเพราะเนี่ยมันก็ให้เป็นโรคร้ายอะไรหลายๆอย่างซึ่งบางทีมันเลยกลายเป็นแพง
อืม อืมใช่
แพงแล้วก็นะคะเนี่ยมันก็ลำบากกับผู้เลี้ยงค่ะค่ะ
ใช่ ใช่จริงๆสุนัขจรหรือว่าแมวจรเนี่ยคือเขาเกิดมาด้วยสภาพอากาศธรรมชาติแล้วก็เจอกับ
ค่ะ ใช่
อะไรต่างๆมากมายค่อนข้างจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทนมาก
อ๋อ แล้วเขา appreciate มากเลยนะคะถ้าเราเขาได้มาอยู่กับเขาเขาจะรักเรายิ่งกว่าชีวิตเขาอีกนะคะ
ๆใช่ค่ะ อื ม
เนี่ยอันเนี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันจะไปหาความรักอย่างนี้ที่ไหนยากมากค่ะค่ะ
อืมค่ะวันนี้เจนจิและ
ค่ะ
Pet Lover by Jerhigh มาเยี่ยมที่นี่นะคะก็
ค่ะ
ต้องมีของติดไม้ติดมือมาให้น้องแมวน้องหมาด้วยนะคะอันนี้นะคะเป็นจินนี่
อ๋อ ค่ะค่ะ
freeze dried นะคะ
ค่ะค่ะ
อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะและโปรตีนค่ะซึ่งยืนหนึ่งเรื่องความ
เออ ค่ะ
healthy เลยค่ะมีทั้งรสเนื้อไก่นะคะแล้วก็รสตับด้วยนะคะฝากไว้ให้เด็กๆของคุณสุมณีได้ทานกันค่ะนี่นะคะ
ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเป็นบุญของเด็กๆมากเลยค่ะค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่สนุกสนานจริงๆค่ะไม่คิดว่าคุณสุมณีจะมีความแบบว่านอกจากจะมีความ elegant แล้วยังมีความตลกด้วย <laughs> เป็นคนที่แบบเล่นมุกตลอดเวลาแล้วยังมีความใจบุญด้วยนะคะเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นมุมนี้ของคุณสุมณี
ค่ะ ค่ะ
มาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะปิดรายการกันไปนะคะอวยพรเพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh อีกสักครั้งหนึ่งนะคะในปี 2566 แบบนี้นะคะ
ค่ะปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจนะคะจะทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เป็น เงินทองไหลมาเทมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีติดอันดับโลกนะคะ รวยแล้วก็
ตบกันใหญ่ รวยแล้วรู้
<laughs> แบ่งกันมั่งนะคะ
เป็นคนที่มีมุกตลกตลอดเวลาเลยค่ะ
นะคะ
วันนี้สนุกมากๆ
แล้วก็
ขอบคุณคุณสุมาณีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
ค่ะ Happy New Year นะคะ
Happy New Year ค่ะ นี่นะคะคือตัวแทนน้องวินสตันนะคะ ซึ่งเอามาวางไว้ เก่งมากเลย เขาระวังเครื่องเพชรของเขา คือยังแบบความผู้ดี ผู้ดีตีนแดงค่ะ
อ๋อ จริงๆไม่ได้เป็นอะไรเลย
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ จะพูดตามเสียงนี้นะคะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs>